ที่ว่าเขาหมอนัดมั่งกันเราไปทำนัดมั่งกันนะฮะ ค่ะให้หมอเยอะใจแลเราสักนิด
อืม อืม
นะฮะค่ะ
อ่า
ค่ะค่ะนั่นแหละตัวเองก็ไม่มีอะไรก็เป็นห่วงทานเรื่องสุขภาพนี่แหละมากที่สุด
อืมก็ดู
ค่ะค่ะ
แต่ปีนี้ที่ข้อเป็นเพราะมั่งดีขึ้นไหมอ่ะ
ก็ก็ก็ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นกันคือถ้าได้ไม่ทำอะไรโห้มมากหรือว่าเอ็กซ์ไซส์ก็มันก็ดีขึ้น มันเกี่ยวกับพังผืด
ถึงหัวใจแล้วมันเบื่อหัวใจ
หัวใจถ้าหากว่าคอดีมาได้หัวใจมันก็ดีขึ้นมันมันสัมพันธ์กัน
มันมัน
มันสัมพันธ์กัน
มันโยงกันนะ
ขามันโยงคือเส้นเส้นไอ้พังผืดมันไปอยู่เส้นหัวใจมันทำให้หัวใจนี่มันผิดปกติถ้าเราเอาเส้นนี้คลายได้มันก็หายเลยมันไม่มีอะไรเราจะเลือดเล็กเป็นปกติหมดค่ะมันเกี่ยวกับเส้นเนี่ยค่ะ
อืม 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 อืมได้ ได้ ได้ถูก
ค่ะเพราะฉะนั้นต้องแก้ไขอย่างเส้นเนี่ยว่าจะให้หมอ
อืม อืมดีละดีละ
พอวันที่สิบเอ็ดจะ
แต่นี่นี่
สิบเอ็ด
คุณเสียไปไหน
กุมภา ใครนะฮะ ใครนะ
ใกล้วันที่สิบเอ็ด
อ๋อสิบเอ็ดตัวเองจะ
ใกล้วันที่สิบเอ็ด
ผ่านไปกรุงเทพเข้ามาเมืองไทยวันที่สิบเอ็ดใช่ไหมวันที่เจ็ดวันที่หกใช่ไหมฐานเดินทางค่ะค่ะ
ไอ้ คิด คิดว่าเป็นนั่นแหละ
ค่ะค่ะตัวเองก็จะไปกราบนมัสการฐานที่บ้านคุณสิริกรวันที่สิบเอ็ด
วันยอมเสือก่อนจะไป
ค่ะวันที่สิบเอ็ดเป็นวันมาฆาวันที่สิบสองสิบสองบูชาเป็นวันมาฆบูชา
อืมพอดีอืม
กันนะฮะก็จะไปกัน
อืม
นะฮะแล้วก็พอเสร็จจากที่ฐานไปอินเดียแล้วตัวเองก็จะเข้าไปหาหมอคิดว่าเป็นนั้น ก็ได้พบหมอ
อืม
ค่ะค่ะพบหมอเกี่ยวกับเรื่องกระดูกนี่แหละฮะ
ปีนี้ปีนี้ได้คุยกับปีนี้
คุยคุย
บ้างไหมอ่ะ
นี่แต่ว่าซื้อกับพินิจเพิ่งโทรมา
ได้โตคุย
แต่ว่าซื้อพินิจโทรมาเรื่องน้ำท่วมปีหน้าก็โทรมาแต่ก็โทรมาเลยแหละ
เออ
พินิจโทรมาเลยแหละ
ซึ่งซึ่งฟังซึ่งฟังนั่งน้ำท่วมไหมไม่ท่วมไหม
เออเมื่อวานเมื่อวานนี่ท่วมหนัก
ท่วม
เห็นไหม
มากที่พวกนี้ท่วมหนัก
บอกว่าเมื่อวานเสียดายไม่ได้ทัวร์อ่า
หนักมาก
เดี๋ยวท่านจะเห็นสภาพ
กรรมการกำลังประชุมวันนี้เอ๊ะมดน้ำท่วมมัน
พี่ได้เดี๋ยวเลยแล้วพี่
บนนดบนเลยท่วมมดแต่แต่ว่า
เดี๋ยวพี่ตัดในเครื่องคอมให้
มาก็เหมือนมาตั้งแต่
ให้ท่านดูท่านท่านจะรู้ภาพออก
พาปีนี้บนเมื่อวานมาที่สุดเลย
ตัดไปเลยให้ให้ท่านมอง
ตั้งแต่เดียวว่ามัน ข้าวมีแกปลายมกราแล้วมันไม่น่าเชื่อเลยปีนี้อากาศมันเปลี่ยนแปลงหมดอาจารย์เปลี่ยนแปลงหมด